สวัสดีครับผมกราวในพระเครื่องวันนี้จะพามารู้จักจุดจ่ายตังกับรูปหล่อรุ่น 4 กันครับผมมีทริคพิเศษทริคแนะนำมาให้พี่ๆ FC กราวในพระเครื่องได้มาพิจารณารับชมกันนะครับโดยก่อนอื่นในรูปหล่อรุ่น 4 จัดสร้างในปีพุทธศักราช 2533 พระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำพุทธาภิเษกด้านหน้าจะเขียนว่าพระราชพรหมยานด้านหลังเขียนว่าวีระถาวโรมีด้วยกันอยู่ 2 เนื้อจะมีเป็นเนื้อทองแดงรมดำแล้วก็เป็นเนื้อเงินเนื้อเงินนี่จะสร้างโดยประมาณ 500 องค์เท่านั้นวันนี้ผมก็จะมาแนะนำสำหรับเนื้อทองแดงรมดำกันนะครับ สำหรับรูปหล่อรุ่น 4 ผมจะเริ่มจากการหยิบพระมาดูด้วยตาเปล่าก่อนขนาดองค์พระต้องไม่ต่างกันมากอาจจะมีเล็กกว่าหรือใหญ่กว่าเพราะว่าเกิดจากการหล่อขนาดจะอยู่ใกล้เคียงอย่างเช่น2องค์นี้ครับก็จะดูทั้งด้านหน้าด้านหลังแล้วก็ด้านข้างพระด้วยตาเปล่าก่อนอีกหนึ่งจุดนะครับสำหรับตระกูลพระหล่อทริคแนะนำจุดในการพิจารณานะครับเบอร์ตะไบต้องจำเบอร์ตะไบให้ได้ขนาดเบอร์ประมาณเท่าไหร่แล้วการตะไบเป็นยังไงเบอร์ตะไบจะฝนไปทางทิศทางหนึ่งจะเป็นเบอร์เล็กกว่า จะเป็นแนวเดียวกันเลยครับ ไปในทางมุมด้านบนนะครับแล้วก็จะมีอีกเบอร์หนึ่งขนาดใหญ่กว่า จะซ้อนกันเบอร์ตะไบเนี่ยผมแนะนำจากประสบการณ์ส่วนตัวผมนะครับเบอร์ตะไบจะเป็น2ทิศทางจะไฟกันและจะตะไบไปทางทิศเดียวกันนะครับมีซ้อนทับได้แต่ต้องตรงนะครับเบอร์ตะไบจะไม่โค้ง นี่อีกองค์หนึ่งก็จะเห็นไหมครับจะไปในทางทิศทางเดียวกันแล้วก็จะมีไฟกันตรงนี้และอีกทริคแนะนำเลยก็คือบริเวณขอบเห็นไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปหล่อสมเด็จองค์ปฐมก็จะมีรอยเก็บขอบบริเวณนี้นะครับบริเวณรอบๆองค์พระ ผมมองว่าเป็นหนึ่งจุดที่ผมแนะนำนะครับการเก็บขอบบริเวณรอบๆใต้ฐานพระส่วนใหญ่จะมีทุกองค์เลยนะครับเก็บน้อยเก็บมากก็จะมีรอยบริเวณเก็บขอบอยู่แล้ว ต่อไปเรามาดูด้านหน้ากันนะครับหนึ่งเลยใบหน้าหลวงพ่อ เราต้องจำลักษณะหน้าหลวงพ่อให้ได้ว่าเป็นยังไง พระหล่อจะแตกต่างกับเหรียญคือเหรียญจะดูที่ตัวตัดด้านข้างแต่ในพระหล่อเนี่ยจะดูที่เบอร์ตะไบแล้วก็ดูที่พิมพ์เป็นหลักด้วยนะครับแนะนำว่าศึกษาหลายๆจุดหาแนวทางของตัวเองอย่าใช้แค่จุดจุดเดียวนะครับพอจำใบหน้าหลวงพ่อได้ก็ค่อยๆส่องดูการหล่อนะครับผิวรุ่น 4 ส่วนใหญ่จะค่อนข้างตึงนะครับตึงเรียบกว่ารุ่น 3 รุ่น 3 จะออกพุนมากกว่าไม่เชิงรมดำปีจะออกน้ำตาลฟอนต์คำว่าพระราชพรหมยาน จะเป็นแท่งเลยตัวหนังสือเนี่ย เป็นแท่งมีมิติแล้วก็จะมีหัวนะครับแต่ในบางองค์ที่ผ่านการสัมผัสมือมาเยอะอาจจะมีผิวเปิดบ้างแต่ก็จะต้องเห็นหัวเห็นมิติตรงนี้ชัดเจนครับ สำหรับรุ่นนี้ก็จะมีเป็นแบบนี้หมดเลยนะครับ อย่างองค์นี้ตัวหนังสือก็ผ่านการสัมผัสมือหน่อยผิวจะช้ำๆหน่อยแต่ก็ยังเห็นรูที่หัวตัวอักษรนะครับที่ตัวอักษรมีเป็นแท่งเป็นมิติตรงนี้ อีกทริคแนะนำเลยเท่าที่ผมเจอมาส่วนใหญ่ผมเห็นอย่างนี้ก็จะเป็นจุดที่ผมว่ามีเปอร์เซ็นต์แท้แน่นอนพี่ลองสังเกตไปพร้อมๆผมนะครับบริเวณนี้เห็นไหม ใต้ใบหูหลวงพ่อจะมีเป็นรอยขีดตรงนี้ส่วนใหญ่ผมเจอเนี่ยผมมีเปอร์เซ็นต์แท้เลยในมุมมองผมที่ผมได้เช่าหาบูชามาองค์นี้ก็จะมีเหมือนกัน เป็นรอยขีดลงมาครับ นี่ก็เป็นทริคแนะนำเลยนะนี่ทริคลับเลยนะเนี่ยมาแบ่งปันให้พี่ๆได้พิจารณากันเผื่อใครมีพระรุ่นนี้ก็ได้ส่องศึกษาหาความรู้กันได้ ตัวหนังสือด้านหลังก็จะเหมือนด้านหน้านะครับ จะเป็นแท่งออกมาเลย จะมีหัวนะครับ ด้านหลังเขียนว่าวีระถาวโร แล้วก็ดูธรรมชาติของการหล่อนี่ครับ เบสิกพื้นฐานรูปหล่อจริงๆก็ไม่ยากนะ ผมแนะนำว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ไม่ได้ยาก เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ไม่ควรพลาดในการหาเช่าบูชานะครับ ปัจจุบันราคายังจับต้องกันได้อยู่ ส่วนใหญ่ผิวจะเปิดเพราะว่ารุ่นนี้เราสัมผัสมือนิดหน่อยเนี่ยโดนเหงื่อโดนอากาศอะไรไปก็จะทำให้ผิวค่อนข้างเปิดแล้วสำหรับจุดจ่ายตังค์ผมก็จะประมาณนี้ ถ้าท่านใดมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่า ส่งภาพมาได้ที่ LINE @gnts19 แล้วคลิปหน้าใครอยากให้ทำรุ่นอะไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ นี่คอมเมนต์ตรงนี้เลยแสดงความคิดเห็น แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง YouTube กราวในพระเครื่องด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหลาย ๆ รุ่นมาแนะนำกัน ผมไลฟ์สดทาง Facebook ทุกวันพุธอาทิตย์เวลา 2 ทุ่มตรง ยังไงก็ฝากเข้ามาแวะเวียนพูดคุยมาอุดหนุนกันได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ